วันนี้จะปามา นั่น สูบสระนะครับ มาสูบปลาที่กลางทุ่งนะครับเนาะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เออ อันนี้ อันบัได้สูบมาประมาณ ปีกว่าๆนะครับ ประมาณปีหนึ่งเนี่ย ที่บัได้สูบนะครับ ครบรอบปีแล้วก็เท่ากับมาสูบ เอาปลานะครับผมนี่ครับ อันนี้นี่อันอีปอเป็นสูบน้ำออกไปจัดหนักแล้วครับ สูบน้ำแจกเฟืองเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเขาจะมามาพอกันนะครับว่า เอ่อสระแกนนี่ป่าจะนักกอนะครับเนาะ นี่ครับ ไปตอนนี้ครับเอ่อเขาสูบสระน้ำก็จะแห้งละเดี๋ยวเขาจะไป ตกจำเอาปลาซิวเอากุ้งก่อนครับ นี่ผมก็เอามีดสวิง โอ้ยมีดสวิงมีตะไคร่นี่ครับนี่เพื่อได้ปลาเขาก็ ใส่นี่ความจริงข้องก็มีนะข้องอีปอไว้ปุ่นละ แถวไว้กันไว้ให้เนาะไปเผื่อไว้ให้เนาะเดี๋ยวไปตกจำครับ ไปจะไปพอกันที่สระมันครับผม ปลาหมอปลาหมอ ปลากระดี นะครับปลากระเด็ด ปลากระลากนี่ปลากระลาก เอาปลาซิวเอาปลาซิวลากปลาซิว
อุ้ย โอ้ยอันนี้ได้นักอ่ะ โอ้
มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ น้ำเกือบจะ แห้งแล้วนะครับเนาะใกล้ละใกล้ละ ใกล้ที่เวลาที่เขาจะได้ลงงมปลากันแล้วครับผม นี่ครับ คือสระนี่ สระแกนเดียวครับแต่ว่ามีสองระดับความลึกนะครับผม นี่ครับแต่เจ้าปุ้นสูบแห้งไปละ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะมางมตรงนี้ครับ ตรงนี้เหลือน้ำลึกอยู่ กูจะไม่พออีกแม่อัน ตกจำปลาซิวดีกว่าได้นักกันนะครับผมจะไปดูกันครับ โอ้ได้จัดลายเนาะปลาซิวอ่ะ ก็ ปลาใหญ่ได้กับน้อง โอ้ได้แล้วนี่ปลาเนี่ย อันนี้เป็น นี่เป็นหอยครับ หอยจูบหอยขมนะครับ เดี๋ยวพอแม่ยกจำครับนี่จะได้หนักกว่าครับโอ้ปลาซิว หนักอยู่ครับคุณผู้ชม ป่อกันงมปลารอบพุ่นครับปุ่นงมอยู่บน นะครับ อ้อมมาพอทั้งเพศดีกว่า เพราะว่าตรงนี้จะได้หนักกว่านะครับเนาะ เอาละครับยกแล้วครับผม โอ้โหแบบเดียวได้หนักขนาด นะครับ ปลาเหนียวป่ะปลา ตัวนอก <laughs> โหมาอยู่ข้ามอยู่หัวปูนก้า ยกออกมาแล้วครับยกออกมาแล้วครับพอได้ก็ครับผมนี่ โอ้ปลาเหนียว ทับทิม ฮะปลาทับทิมนี่ โอ้ โอ้ ทับทิมหลวงครับคุณผู้ชมนี่ครับดู เออเด้อ โอ้ นะครับปลาทับทิมครับแบบนี้
ก็ที่นี่ใหญ่เนาะ
ยังยังไงเก็บสี่แล้วนี่ ยังไงได้ยังอยู่
ทำไมเยอะลงทาง
เออ โอ้นี่ตายแล้ว ตัวตะมุน โอ้นี่ครับ หน้ามันเริ่มแห้งป่าเริ่มมาค้อนกับพี่แล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนปลาปลาลิมตัวนี้ตัว โดดไปโดดมาอยู่นี่ นะครับโอ้ นี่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  นี่ครับ ปลาลิม ตัวพ่อใหญ่เหรอ ปลาลิมที่นี่ มันขึ้นหน้ามาเนี่ย โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูปลากัน แต่ว่าตอนนี้งมปลาเรียบร้อยแล้วครับผม เมื่อกี้ ตอนงมปลานี่ไม่ได้ทายดีสักคำครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานดีกว่า เนาะ ว่าวันนี้สระบอลเนี่ยครับเราจะได้ปลาหนักกอนะครับเนาะ ได้ปลาอย่างพ่องนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับอันนี้เป็นปลาที่เราไปสูบกันมาจากกี้นะครับเนาะ มีตึงทับทิมตึงนิ้น เดี๋ยวผมจะแยกปลาก่อน แยกปลาไว้มันยังมันยังว่านี่ตายแล้วเนี่ย ตายได้จงใช่ไหม ตายได้จงไป
อืมอันนี้เป็นอยู่
อืมอืมนี่เป็นอยู่เป็นปลานิล ทับทิมมีสองตัวนะใช่ไหม นี่ตายละแข็งละ นี่ก็ตายละ
อืม
นี่ตายละ นี่นิน นี่ครับ ลุกก็ไม่เหนือนี่นะ อันตรายเลยนะ
อืม
พักมือนี่คือวันนอน นอนค้างมือเลย
อุ้ย อันนี้ปลายังเนี่ย
นี่มือปลาหมอ ปลาเสด็จ แข่งจะด้วยนะ ปลาหมอนี่คือว่าอดตายสุดยอดเลยนี่ พูดเป็นปลาซิว นี่ก็เป็นปลาซิวนะไงนี่ ปลาซิวที่นัก
เอากุ้งไปไหน
คุ้มดีแม่เอ้ยนี่ไงเอ้ยเนี่ย
อ๋อ
กี้เปิดน้ำไปเอ้ยไอ้หยอง
เฮ้ย
มาจริงค่ะ ที่มาผายปอดที่ปากอะ นี่อ่างน้ำเนี่ย อ่างน้ำอ่างน้ำ นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับปลามันเนี่ย
มันจะตาย
นี่แยกไว้ พูดเป็นปลานิ้นน้องอ้อมไปทางนู้นเลย
อันโบราณ
น้ำทางนี้